มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยินดีด้วยค่ะ คู่รักแอร์ไอซ์สวมแหวนควงคู่กันเข้าสู่ประตูวิวาห์อย่างเรียบง่าย แต่งแล้วค่ะ สิ้นสุดการรอคอย ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าสาวคนใหม่ของวงการบันเทิง แอร์ภัณฑิลาฟูกลิ่น ที่วันนี้นะคะ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถือฤกษ์ดีควงหวานใจหนุ่มนักธุรกิจไอซ์รัชสิทธิ์เข้าพิธีวิวาห์หวานอย่างอบอุ่นแล้วก็เรียบง่ายนะคะ ท่ามกลางเพื่อนๆญาติๆทั้งสองครอบครัวมาร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมาย โดยงานนี้นะคะ พิธีในช่วงเช้า ได้พิธีกรคนเก่งอย่างคุณบุ๋มปนัดดามาเป็นพิธีกรดำเนินงานนะคะ ซึ่งงานนี้สาวแอร์มาในชุดเจ้าสาวสีขาวแสนหวานละมุน โดยได้ป้อมวินิตมาสะบัดแปลงเนรมิตใบหน้าสวยสวยฉ่ำๆ ส่วนเจ้าบ่าวนะคะ ก็มาในชุดสูทสีเทาหล่อออร่าเข้ากันได้ดีค่ะ เหมาะสมกับเจ้าสาวคนสวยของเราจริงๆค่ะ คู่รักแอร์ไอซ์สวมแหวนควงคู่เข้าสู่ประตูวิวาห์อย่างเรียบง่าย ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ